สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บุญสามวานำเหรียญ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ปี 15 มาให้พวกเราได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็มี2เหรียญนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินซ้ายมือนะครับ แล้วก็เหรียญทองแดงขวามือนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญปี 15 นะครับ มีคณาจารย์ร่วมปลุกเสกเนี่ยหลายรูปด้วยกันนะครับ ก็คือหลวงพ่อแฟ้มวัดป่าชลบุรีเนี่ยเป็นเจ้าพิธีจุดเทียนชัยนะครับ มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงปู่คล่ำวัดวังว่า หลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสล หลวงพ่อสำลีวัดห้วยยาง หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อทินวัดป่าเลไล หลวงพ่อรวยวัดท่าเรือ หลวงปู่เหมือนวัดกำแพง หลวงเจ้าคุณวิเชียรวัดเครือวันนะครับ ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็มีคณาจารย์อื่นๆอีกหลายท่านนะครับ ประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้ ก็มีคนสัตหีบนะครับโดนบุกยิงที่บ้านนะครับ กระสุนไม่เข้านะครับ เนื่องจากแล้วก็ ตรวจดูก็ในคอมีเหรียญรุ่นนี้เพียงองค์เดียวนะครับ แล้วก็ยังมีทหารเรือนะครับ ไปฉีดยา ที่โรงพยาบาลเข็มแทงไม่เข้านะครับ หมอก็ขอดูว่าเอ๊ะใส่อะไรมีอะไรดี ก็ปรากฏว่าใส่เหรียญรุ่นนี้เพียงองค์เดียวเหมือนกันนะครับ ก็ถือได้ว่าเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์ แล้วก็ยังมีประสบการณ์ อื่นๆอีกนะครับ ที่ไม่ได้กล่าวถึง คราวนี้ก็ อยากจะเล่าว่าเนื้อหาที่สร้างเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกัน4เนื้อนะครับ คือเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้ออัลปาก้า เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อเงินเนี่ยก็อยู่ในหลักราคาประมาณหมื่นเศษๆนะครับ อัลปาก้าก็จะหลักพัน กลางๆนะครับ หรือหลักพันปลาย ทองแดงก็จะอยู่หลักพันกลางๆ ค่อนมาทางหลักพันต้นนะครับ แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญด้วยนะครับ เหรียญองค์ซ้ายมือเนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื่องจากผมได้รับมานานแล้วนะครับ ก็มีรุ่นพี่ที่ทำงานเนี่ยได้มอบให้ แล้วก็ นำมาส่องดูก็มีเส้นสายรายละเอียดเนี่ยมากมายทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ละเอียดคมชัดมาก แล้วก็หูเนี่ย ห่วงเนี่ยสามารถบิดได้นะครับ เพราะว่าเนื้อเงินไม่แข็งนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยได้เช่ามาทีหลัง ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นของแท้หรือเปล่า เพราะว่าส่องดูตำหนิเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ ก็เอาอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว พระอยู่ในกรอบเนี่ยอันตรายจริงๆนะครับ เพราะเขาต้องปิดบังอะไรบางอย่าง ก็คือปิดบัง ขอบปิดบังหูเหรียญนะครับ เพราะว่าขอบกับหูเหรียญเนี่ย มันจะ มันจะพิสูจน์เรื่องของ เหรียญถอดพิมพ์นะครับ ถ้าเหรียญถอดพิมพ์เนี่ยต้องหูเหรียญต้องมีพิรุธนะครับขอบเหรียญ ต้องมีพิรุธเพราะฉะนั้นเนี่ยพระที่เลี่ยมพลาสติกเนี่ย โดนอีกแล้วครับผมโดนอีกแล้ว ก็คือเหรียญผมมีเหรียญเนื้อเงินอันนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ส่องนะครับ ก็ส่องบ้างแต่ไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับ จะเห็นว่าเส้นสายรายละเอียดเนี่ย ชัดมากนะครับ ผิวเหรียญเนี่ยวับเลยนะ ท่านดูนะผิวเหรียญเนี่ย มันมีของแท้เนี่ยมีความคมมากนะครับ คมแบบ ยิ่งเป็นเนื้อเงินเนื้ออ่อนเนี่ยนะครับยิ่งคมแล้วก็ผิวเนี่ย จะมีเสี้ยนมีกระแสวิ่ง จำนวนมากเลยนะครับ นะครับ จะต้องลองเอียงๆให้เห็น เส้นสายนะครับ ของแท้ต้องมีเสี้ยนมี เส้นเยอะๆนะครับเนี่ย แล้วอักษรเนี่ยต้องเป็นแท่งๆ สอนต้องเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ความ อักษรเนี่ยต้องมีความคม แล้วหน้าท่านเห็นไหมหน้าท่านเนี่ยจะเป็นรายละเอียดเยอะมากเลยนะ ความคมของเหรียญเนี่ย คมกริบเลยนะครับยิ่งเนื้อเงินเนี่ยยิ่งคมมาก แล้วก็เนื้อเงินเนี่ยเขาจะมีผิวที่เป็นสนิม อยู่ตามซอกนะครับ เนี่ยเส้นของ อักษรตัวกนกนะครับดูตัวกนกเนี่ย เดี๋ยวท่านดูเหรียญที่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแล้วท่านจะ เห็นว่า มีความแตกต่าง ปลายเส้นเนี่ยนะครับปลายเส้นเนี่ย จะพลิ้ว นะครับ ปลายเส้นเนี่ยอย่างเส้นนิ้วเท้า เส้นนิ้วเท้าเห็นไหมฮะมีปลายเส้นเนี่ย ค่อนข้างจะละเอียดและคมมาก ถึงแม้จะเป็นเหรียญทองแดงก็ต้องคมนะครับ แต่ว่าเงินเนี่ยจะมีละเอียดเยอะกว่า เนี่ยเงินเนี่ยจะมีผิวเหรียญที่ ละเอียดยิบเลยนะฮะ เนี่ยมีความละเอียดมาก นะครับ แต่เดี๋ยวดูเหรียญถอดนะครับเหรียญถอดก็ทำได้หมดนะครับแต่ว่า ปลายเส้นของเนี่ยอย่าง ไม้จัตวาเนี่ยอย่างไม้จัตวาเนี่ยเห็นไหมฮะปลาย คำว่าอีเนี่ยนะฮะ ปลายเส้นของกากบาทไม้จัตวาเนี่ย จะมีเส้นเล็กๆเกินออกมา แล้วก็เสี้ยนเนี่ยเต็มเลยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยผิวเหรียญเนี่ยสำคัญมาก เหรียญถอดพิมพ์เนี่ย ตำหนิมีครบนะครับแต่ว่าเส้นเนี่ย จะไม่มีจะล้น อย่างเงี้ยในช่องของ ดอกไม้ไฟเนี่ยเห็นไหมมีกระแสเหรียญวิ่ง ทองแดงก็มีนะฮะแต่ว่าต้องเป็นเหรียญที่ใหม่ๆ เนี่ยกระแสเหรียญจะวิ่งอยู่ในกลีบของดอกไม้เลยนะครับ ส่วนที่เขาบอกตำหนิต่างๆเนี่ยมีครบหมดครับ เพราะนั้นดูตำหนิไม่ได้เลยนะครับดูตำหนิเนี่ยได้บ้าง แต่ต้องคมอย่างเงี้ย ในร่องยันเนี่ยนะครับก็มี ของถอดพิมพ์มีหมด แต่ว่าเขาเนี่ยฮะต้องมีเส้นอย่างกระแสเนี่ยเส้นตัวอักษรเนี่ยนะฮะพลิ้วๆอย่างเงี้ย แล้วก็หูเหรียญนะครับสำคัญมาก หูเหรียญเนี่ย ต้องไม่ขาดไม่เกินนะครับพอดีพอดี อันนี้มีเส้นขั้นขอบหูเหรียญ แต่ก็ไม่คมนักนะครับ ของแท้ยังไม่คมเท่าไหร่แล้วของปลอมจะได้แค่ไหนเพราะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องปิดบังตรงนี้ เขาก็เลยเลี่ยมพลาสติกซะ ก็จะหลอกได้ คนที่ไม่ชำนาญอย่างผมเนี่ย ดูนานๆที นะครับโดนเหมือนกัน มีของจริงอยู่กับบ้านก็ช่วยไม่ได้นะเพราะไม่ได้เอาไป แล้วก็หูเหรียญเนี่ยก็จะต้องเป็นหูที่ธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ถึงบอกว่ามีพระถึงจะมีพระแท้เนี่ยก็ต้องมาส่องบ่อยๆนะครับ ถ้าไม่ส่องบ่อยๆเนี่ยก็เสร็จ หูเหรียญก็เป็นธรรมชาตินี้นะครับมีเนื้อขอบข้าง มีเนื้อเชื่อมระหว่างหูกับตัวเหรียญนะครับเล็กน้อยไม่มากนะครับ หน้าท่านต้องละเอียดละเอียดอย่างนี้เลยนะครับแม้ถ้าเป็นเหรียญทองแดงก็ อาจจะความคมชัด มันสั่น ถ้าเหรียญทองแดงก็อาจจะความคมชัดน้อยกว่านี้หน่อย นะครับ เดี๋ยวลองดูเหรียญ ทองแดงนี่นะครับ พอดูเหรียญนั้นแล้วมาดูเหรียญนี้เนี่ยก็ ไม่ต่างกันเลยนะไม่ต่างเลยใช่ไหมฮะ แทบจะไม่ต่างเลยนะ แต่ดูผิวเหรียญเนี่ย ผิวเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะโล้นๆนะครับ ไม่มีเส้นอะไรเท่าไหร่ แม้กระทั่งเป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไม่มีกระแสเท่าไหร่นัก ไม่มีกระแสเหรียญวิ่งเท่าไหร่ นะครับเนี่ยฮะเป็นเหรียญที่ มีกระแส ถอดพิมพ์มาก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ว่า ถ้าดูตัวอักษรเนี่ย เห็นไหมจัตวาเนี่ย แล้วยิ่งอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเนี่ยมันก็ดูยากหน่อย เพราะมันมีเงา แต่ถ้าดูดีๆแล้วจะดูว่าตัวจัตวาเนี่ยมีเส้นละเอียดไหม ไม่ปลายเส้นไม่คมเท่าไหร่นะ เห็นไหมปลายเส้น ไม่ชิด ปลายเส้นจะด้วนๆไป แล้วก็ปลายเส้นที่อาสนะนะครับ โอ้โหส่องยากมาก ปลายเส้นที่อาสนะเนี่ย ไม่มีเส้นเกินออกมาเลยนะครับ ไม่มีเส้นคมๆยื่นออกมา แล้วก็เนี่ยฮะตัวดอกไม้เนี่ยนะ ตัวดอกไม้เนี่ยก็ไม่มีกระแสเหรียญวิ่งเลยนะครับ เนี่ยเหรียญถอดพิมพ์ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ปลาย เห็นไหมปลายกระหนกเนี่ย ไม่มีเส้นเล็กๆผิวๆแล้วก็ปลายกระหนกเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีเส้นมันเหมือนล้นๆนะครับเหมือนเหรียญที่ ตำหนิครบแต่ว่าผิวเหรียญเนี่ยไม่มีกระแสวิ่งไม่มีอะไรเลยเรียบๆนะครับมีก็น้อยมากเพราะว่าเขาถอดพิมพ์ แล้วก็หูเห็นไหมหูก็ไม่ค่อยเต็ม แต่ก็อันนี้ก็ถอดได้ดีนะครับองค์นี้ ถ้าใครว่าองค์นี้แท้ก็มาเช่าผมไปได้นะครับ <laughs> ผมยินดีปล่อยราคาทุน แต่ว่าถ้าส่องตรงนี้จะเห็น เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะว่ามีเนื้อเกินออกมาจากเหรียญตั้งเยอะนะครับเห็นไหมหูเหรียญเนี่ยแค่นี้เองแล้วมีเนื้อเกินออกมาอีก เนี่ยเขาปิดตรงนี้พลาสติกเนี่ยปิดตรงนี้ เพราะว่าเหรียญถอดเหรียญจริงๆมันน่าจะตัดไปตั้งแต่ตอนขอบหูเหรียญแล้วใช่ไหมเห็นไหมขอบหูเหรียญแล้วมีเนื้อเกินมาตั้งเยอะ ผมตอนแรกผมก็เอ๊ะมันนึกว่าเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินมาหรือเปล่า ปรากฏว่ามันเนี่ยมาดูจริงๆแล้ว ปลายเส้นมันไม่มีนะครับอย่างเนี้ยเส้นเท้านี่ก็เหมือนกัน ปลายเส้นเล็กๆคมๆเนี่ย ไม่มี เนี่ยมีแต่มันน้อยมีไม่ครบนะมีอย่างนี้มีนิดนึงแต่ของแท้เนี่ยมีละเอียดเลยนะครับ ผมดูเนื้อทองแดงก็ต้องมีนะครับแต่อาจจะไม่คมเท่าเนื้อเงินเนี่ยฮะเห็นไหม ขอบเนี่ยเกินมาตั้งเยอะ แล้วก็หูด้านหลังเนี่ย ไม่ได้เลย หูบานออกมาเลยนะครับ แล้วก็การ ตัวอักษรก็ล้นๆนะเห็นไหมไม่มีเส้นแบบเป็นรัศมี ที่ปั๊มแล้วแบบเป็นกระแส ไม่มีนะครับแล้วก็ขอบเหรียญเนี่ย อันเนี้ยไม่สวย แล้วก็ผิวล้นๆนะครับ ผิวเหรียญล้นๆเนี่ยตำหนิก็มีครบนะฮะเนี่ยตรงรอยซ้อนที่หูยันเนี่ย ก็มีนะครับเส้นนี้ก็ มีแทบจะ หมดทุกอย่างนะครับ ยกเว้นพวกกระแสเหรียญเนี่ยที่ปั๊มแล้วเกิดจากการกระแทกเนี่ย มีน้อยหรือว่าแทบไม่มีเลยนะครับ กลับมาดูเหรียญ จะว่าเหรียญเนื้อเงินแล้วมันละเอียด ก็ไม่ใช่นะเหรียญทองแดงก็มี นี่นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยปั๊มเริ่มเป็นธรรมชาติ มีเห็นไหมมีตัวอักษรเนี่ยมันมีเส้นเกินออกมานะครับ และธรรมชาติเนี่ยมันไม่เรียบกริบหรอกมันต้องมี โลหะที่เป็น อาจจะมีผดมีอะไรก็ยังดีกว่าล้นๆเลยนะครับ <laughs> ตัวอักษรเนี่ยเขาก็มีหมดตำหนิ มีรอยซ้อนมีอะไรมีหมดนะครับแต่ว่าเขาจะไม่คมแล้วก็ ไม่เส้นเนี่ยเส้นมันจะไม่คม นะครับ แล้วก็ไม่มีธรรมชาติที่เป็นการปั๊ม นะครับหูเหรียญเนี่ยมันก็ต้องเป็นธรรมชาติแบบนี้ โอ้ยเบลอมากเลย เบลอมาก นี่มันต้องเป็นธรรมชาติแบบนี้ ไม่มีเนื้อเกินขอบขอบ นะพอดีพอดีอย่างเงี้ย มีเส้นขั้นหูเหรียญ แล้วก็มีเส้นเสี้ยนเสี้ยนเนี่ยครับ เหรียญเนี่ยมีเสี้ยนวิ่ง ที่เป็นธรรมชาติของเดิมนะครับอย่างเงี้ยถึงจะดี เห็นไหมฮะหูซ้อนของยันเนี่ย ของถอดก็มีนะครับแต่ความคมเนี่ย จะสู้กันไม่ได้นะครับแล้วก็เห็นไหมเสี้ยนที่วิ่งเป็นผิวเหรียญเนี่ย ถึงให้ความสำคัญมากเลยผิวเหรียญ แล้วก็ นะความคมเนี่ย ความคมของเหรียญเนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือขอบข้าง ขอบข้างเหรียญถอดเนี่ยมันจะไม่เหมือนของแท้ เนื้อเงินเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อที่บางกว่า การตัดขอบก็ จะของเนื้ออื่นเนี่ยนะครับจะหนากว่านี้ แล้วการฉีกเนี่ยก็จะฉีกมากกว่านี้อันนี้เนื้อเงินเนี่ยเนื่องจากเป็นเหรียญที่บางกว่านะครับ ก็การฉีกก็อาจจะดูน้อยกว่า เพราะว่าเป็นเหรียญที่อ่อนเนื้อโลหะที่อ่อนเนี่ยตัดได้นะครับแต่ก็ไม่สุดนะไม่สุดมีดก็มีรอยฉีกเหมือนกันแต่ว่าไม่ฉีกเท่าเหรียญอัลปาก้าหรือเหรียญทองแดง เพราะว่าเหรียญอัลปาก้าเหรียญทองแดงเนี่ย จะมีความฉีกมากกว่านะครับเนี่ยมีรอยฉีกเหมือนกัน นะครับเหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญเนี่ย ถ้าอยู่ในพลาสติกอยู่ในเกลี่ยมเนี่ย ต้องหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่า ขนาดเซียนใหญ่ๆเขาก็ยังต้องขอแกะ นะครับถ้าจะเช่าเนี่ยก็ต้องขอแกะ เพราะว่าเหรียญถอดพิมพ์เนี่ยมัน อันตรายนะครับเนี่ยมีรอยฉีกนะฮะมีรอยฉีก แต่เหรียญเงินจะบางกว่าก็เลยฉีกน้อยกว่า ถ้าเหรียญอัลปาก้าเหรียญทองแดงเนี่ยจะฉีกเยอะกว่านะครับ เนี่ยกระแสเหรียญเนี่ยต้องอย่างนี้เลยนะครับ สรุปว่าผมก็โดนของปลอมอีกองค์หนึ่ง เพิ่งรู้นะครับเนี่ย ถ้าไม่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ย ก็คงไม่รู้ไม่ได้ส่องอย่างละเอียด นะครับวันนี้ก็มาส่องอย่างละเอียดโอ้โดนอีกแล้ว เพราะว่าเหมือนมากนะครับเหมือนมาก เหมือนมากแต่จะรู้ก็คือต้องแกะพลาสติกออกเนี่ยถึงจะชัดเจนนะครับแต่ส่องลอดเข้าไปก็เห็นแล้วว่ามันมีเนื้อขอบเกินเนี่ยมันเป็นเหรียญถอดแน่นอนนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ เล่ามาสนานเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ